สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับมายามดึกนี้นะครับ วันเสาร์ที่แปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบสามนาทีครับ แหมช่วงนี้คุณสุทธิชัย หยุ่นนี่แซะ แซะนายกเศรษฐาจริงๆเลยนะครับ ครับก็นายกก็ตอบสุทธิชัย หยุ่นนะครับเมื่อสามสิบห้านาทีที่แล้วนะครับ ซึ่งเมื่อสิบสองชั่วโมงที่แล้วนี่ คุณสุทธิชัย หยุ่น ได้ Twitter นะครับ ไม่ได้ถามเล่นๆถามจริงเพราะคุณเศรษฐาล้อเล่นกับนักข่าวว่า จะเอานายกสองคนจะเอานายกคนไหนมีสองคนนะ ทำให้ บางคน ทำให้คนไทยคิดว่า จริงๆหรือเรามีนายกสามคนนี่ฮะ วันนี้เรามีนายกกี่คนก็มีคนรีทวิตไป ไปพัน หนึ่งร้อยครั้งนะครับคนเห็นไป สองแสนเก้า เกือบสามแสนนะครับ โอเคก็มีคนมาแซะนะมีคนมาแซะแล้วก็ ภาพที่เห็นนี้นะครับภาพที่เห็นนี้ ภาพที่เห็นนี้ ก็วันนี้มีคน ที่ พูดถึงว่านายกไป เหมือนกับจุมพิษมือคุณ อุ๊งอิ๊งนะครับ ซึ่งก็มาดูตรงนี้ นี่นะฮะ ไทยโพสต์เริ่มเปิดเกมก่อนเลยเมื่อเช้า นี่ฮะวิจารณ์แซดภาพอนาถไม่สมศักดิ์ศรีนายกรัฐมนตรีไทยนะครับ วิจารณ์แซดไม่สมศักดิ์ศรีนะครับแต่จริงๆแล้ว ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ นี่ครับก็เหมือนกับ click hand kissing นะครับ the greet the greeting gesture อ่ะภาษาอังกฤษอ่านยากมาดูแบบ เอาเป็นว่า มาคลองจูบ มารีเนียทรัมป์นะครับ เมื่อปีหนึ่งแปดนะครับนี่ลักษณะเหมือนกันครับลักษณะเหมือนกัน นี่ครับจูบที่มือนะครับเหมือนกันเลยนะครับ ซึ่งก็ ไทยโพสต์ก็เอามาเล่นข่าวตรงนี้นะครับ โอเคคุณสุทธิชัยนะครับ นายกก็ตอบเลยนะ คนเดียวครับเศรษฐา ทวีสิน คนเดียวครับเศรษฐา ทวีสิน ก็มีคนมา เข้ามา ตอบกับนายกเศรษฐาเหมือนกันนะฮะบอกว่า สุทธิชัย หยุ่นแค้นชินวัตรจนตายเพราะพานพะโลไปคนอื่นๆด้วยนะ โอเค number one ก็ ก็คือวิ่งเข้ามาตอบเลยนะครับถ้าดูจากตรงนี้นายกตอบเอง นายกตอบเองแล้วไม่ใช่อันเดียวนะ ไม่ใช่อันเดียวแล้วก็ สี่สิบเอ็ดนาทีที่แล้วนะครับ ด่วนครับนายกเป็นห่วงพี่น้องอิสราเอลนะพี่น้องคนไทยอยู่อิสราเอลครับ ยี่สิบแปดตุลาคมด่วนอนุทินสั่งการถึงผู้ว่า ทั่วประเทศประสานครอบครัวแรงงานไทยในอิสราเอลเกลี้ยกล่อมให้ญาติพี่น้องที่ต้องทำงานกลับบ้านด่วน หวั่นเกิดกวาดล้างในอิสราเอลทำให้ พี่น้องแรงงานไทยบาดเจ็บและสูญเสียชีวิตได้นะครับ อันนี้สี่สิบสามนาทีที่แล้วเขากินเลี้ยงกันที่ไหน นี่นายกก็กินเลี้ยงเนาะ นี่ครับโอ้โหรู้สึกว่า สุทธิชัย หยุ่นนี่แซะตลอดนะ กองทัพกตประสานเสียงคนไทยรีบกลับบ้านด่วน ไม่มีอะไรชัดกว่านี้รีบกลับหาคนที่เรารักดีกว่าครับ กลับบ้านด่วน กองทัพกตประสานเสียงคนไทยรีบกลับบ้าน อันนี้ก็เหมือนกันนะอันนี้ก็ นายกเศรษฐาบอก ทุกสายข่าวความมั่นคงรายงานว่าสงครามจะแพร่ขยายวงกว้างขอให้กลับบ้านทาง รัฐบาลพร้อมนำเครื่องบินไปรับขอบคุณช่วยเสนอข่าวครับ กลับบ้านเรานะครับเชิญชวนกลับบ้านเรานะครับปลอดภัยที่สุด แล้วก็ เมื่อบ้านเฮาเทาะพี่น้องประเทศเฮาปลอดภัยอยู่กว่าพูดหลายเด้อครับ อันนี้นายก ก็ตอบนะ สถานการณ์สู้รบบริเวณส่วนกา ฉนวนกาซามีแนวโน้มจะรุนแรงและขยายตัวเป็น อันตรายต่อชีวิตและอพยพ ลำบากขึ้นพี่น้องในอิสราเอลกลับบ้านเราเถอะครับ อ่อนวอนเลยแล้วก็นี่ มีตรงนี้อีกนะครับมีตรงนี้อีกนะ นายกก็ตอบโมโนนิวนะ เศรษฐาขอรายงานในอิสราเอลกับบ้านเร็วสุดวันไม่ปลอดภัยนะครับ ถ้าติดขัดอะไรขอให้บอกขอบคุณครับ กลับเถอะครับ อันนี้เขาก็รีทวีตสุทธิชัย หยุ่นอีกนะ สิบสี่นาทีแล้วกลับเถอะครับกลับเถอะครับ มีคนถาม ทำไมนายกถึงโค้ดโค้ดก็คือเหมือนกับเข้าไปคอมเมนต์เพิ่ม ของสุทธิชัย หยุ่นครับ อันนี้ก็ ถือว่า มาดูนี่ฮะเหมือนกับคุณสุทธิชัย หยุ่น แซะเศรษฐา ทวีสินนะ โอเคไม่เป็นไรครับเป็นสีสันเป็นสีสันนะครับ ก็ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับสวัสดีครับ